พี่น้องคะวันนี้พลอยได้ไข่ปลาทะเลเนาะค่ะ
อืม
ยำใส่ปูม้าเนาะจ้ะใส่ปูม้าใส่กุ้งเท่หลุดเนาะพี่น้องค่ะ
น้ำลายแตก
โอ้ยโอ้ยลาดไปโหลด
โอ้โห
โหสวัสดีค่ะกินกับพลอยจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้พลอยกับแนนสิพามากินยำไข่แมงดาเนาะค่ะพี่น้องใส่ปูม้าใส่กุ้งน้ำเด้อค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับ ครับผม
มาแซ่บๆนำกันจ้า
มาครับผมสอนนะอุ้มนีหนาวครับผม
มื้อนี้หนาวเนาะจ้าพี่น้องค่ะซ้อมซ้อมใส่เสื้อกันหนาวเนาะค่ะอุ้ยใส่ละจะบอกให้เอาหยัง
สอนได้ไหม
อื้ออื้อ
กลืนน้ำลาย
เออคือน้ำลายยำแบบไข่แมงดาแน่นๆเลยจ้ะ
อืม
อืมอืม
ครับเป็นสีบอกให้มันด่า
อืม
อืม
หนาวแห้งเลยค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ซ้อมซ้อมด้วยเสื้อกันหนาว
อืม
อืมทางผุ่นหนาวหรอบ่คะพี่น้องคะดูแลสุขภาพด้วยนะคะอืม
อืมใส่บะม่วงใส่ข้าวโพดพร้อม
อืม อืมลูกโดด
อร่อยนะ
อืมลูกโดดลูกสาวเก็บมาให้แล้วค่ะพี่น้อง
ค่อยว่าค่อยห้อนนั่นแหละ
เอาเดี๋ยว
อืมเราถอดเสียกันนะ
<laughs> เดี๋ยวขออนุญาตลองขาบด้วยค่ะพี่น้องค่ะซ้อมอยู่ครัวโลกเหนือเนาะจ๊ะให้แน่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ
สอบ อืมนะครับลุยกันต่อ
<laughs>
โอ้ยลืมใส่ไหม
อืมอืม
ไม่ลูกเอาให้แม่ก็พอ
อืมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะลูก
คุยคำใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้องอืม
อันนี้ย่ำแบบใส่ปลาร้านั่นเหมือนวะ
อืม
อืมแซ่บ
อืมพริกลูกโดดอืม ข้าวโพด
เป็นไข่แมงดาทะเลเลยพี่น้อง
อืม อืม กุ้ง กุ้งก็มีจ้าพี่น้อง
รสชาติมันก็จะออกมันๆเลยพี่น้อง
อืม สลัดเรา
อืม
แผ่นใหญ่แรง อืม
แต่ว่าอากาศก็เริ่มเย็นดีเนาะ
หนาว
อืมหนาวเลย
หนาวเลยล่ะ อืม อืม ลม ลมแรงมาก อืม
ครับ
แซ่บ กุ้ง
นี่โตมันได้พี่น้องไข่มันสิอยู่ในนี่เขาก็ขูดไข่มันออกมันออกมาเห็ด
เขาว่าแมงดาทะเลเลือดมันจะเป็นสีเขียวหรือสีฟ้า
ไม่รู้นี่ ไม่เคยเห็นเรื่องเลย
สีเขียว
หรอ
อืม
ไม่เคยเห็นอะไรเทียเดือนมันมีเส้นเมาผมเนี่ยครับยามเขากินเขาเขาต้องเอาเส้นเมามันออกเมามันออกน้ำ
บ่ซั้นเมาหัวสักเลยว่าติ
หมอง
<sighs> มันสิคือเมาเหล้าบ่เนาะ ใช่ไหม
บ่แล้วเนาะ
ติ
อืม
มันสิวินจั่งซี้บ่
อืม
อืม ไข่แน่นๆจ้ะ ถาดห้องขวบ แซ่บๆ ปูม้าจ้ะ อืม อืม โอ้ยทั้งหนาว อืมมาเป็นแผ่นแบบแน่นๆ
นี่เป็นหนองโตมัน
ว้าย
เป็นอย่างนี้ เอ้าหายอ๋อ
<chuckles> อืม น้ำยำกับนัวแห้งนะคะพี่น้อง อืม
เออลืมหย่องแซ่บเลยมันนี่
อืม
เฮ็ดแซ่บขนาด
อืม
รสชาติคอยว่ามัน คอยว่ามันร้านอาหาร
จ้ะ
อืม
อืม มันผัก แซ่บผักจ้ะพี่น้องค่ะ
อื้อหือ
อืม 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 ไข่แน่นๆแซ่บๆไปเลยจ้ะ ปกติแมงดามีเนื้อบ่ หรือมีแต่ไข่บ่
แม่นเปิดมากเห็นจะใครเลย
จ้ะ
อืม แล้วกินมะแห้งคือแมงดาบ้านเฮาเนาะ
อืม อ๋อ มันคนละตัวกันนะ
มันเป็นสายพันธุ์เดียวกันเลยเอาแต่
อืม อ๋อ อันนึงอยู่น้ำ
ทะเล
อันนึง
โอ้เลยเนาะ
ถามแปลกแปลก อื้อหือ แซ่บ
มันหลายเลย
เฮ้ย หนาวหนาวหนาว
โอ้จะเหม็นขี้หนาวเนาะ
เฮ้ย ลองค่ะ หนาว เหมาะสำหรับกินข้าว โอ้ กินของกินหนังเนาะ ใช่ไหม
จีหนัง จี้ข่อยกินด้วยนะ
หือ
จี้ข่อยกินนะ
บอกสิว่าให้ซื้อมาอยู่ มื้อนี้ก็บ่สนใจ
แบบว่าขนาดน้อยบ่ให้กินดีๆ
จ้ะ
อืม
แซ่บเนาะค่ะพี่น้องค่ะ กีหนัง เราไปซื้อบ่ล่ะ เขาเจ้าเก็บไป
เก็บเดี๋ยวป่ะนี่
จ้ะ
ตลาดซอยมีอยู่
อืม
จีหนัง
อืม
แล้วมันเป็นเข้มๆสิป่ะ
ต้องชิม
อืมซิมเออ
บ่อธิบาย
อืม
อืม แซ่บจ้ะ เอาละค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ก็อิ่มแล้วนะจ๊ะ ถ้ากินบ่มากกินบ่สุภาพพลอยกับแหน่ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่ค่ะพี่น้อง มันจะเป็นตัวแบบนี้
โอ้ตัวใหญ่แห้ง
ว้าย เปิดออกมาไข่มันก็สิอยู่นี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ
อืมแซ่บ
แล้วก็ใช่แซ่บ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ